ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับแล้ววันนี้จะมาพูดเรื่อง สามข้อที่มือใหม่ควรรู้ก่อนลงทุนเลี้ยงหมูนะครับผม
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ
นะ
ทักทายกันหน่อยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ไลฟ์สดจากบริษัท บี พี เจริญกรุ๊ปนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับนะสามวิธีนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการลงทุนเลี้ยงหมูนะครับผมสำหรับข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือ เนี่ยมองหาตลาดปลายทางก่อนนะครับผมเพราะว่าตลาดปลายทางนี่คือสำคัญมากนะครับว่าเรา เลี้ยงมาแล้วเราจะไปขายอยู่ไหนนะครับเพราะว่าการที่มีตรงที่ขายเนี่ยก็คือเราจะได้กำไรแล้วก็ ต้นทุนคืนมานะครับผมนะ
ใช่ค่ะ เหมือนแบบบางคนนะคะที่อยากจะลงทุนเลี้ยงหมูนะคะ หรือว่าขุนสุกรต่างๆนะคะ จะลงทุนเลย แต่ว่าไม่เคยไปมองหาเขียงที่จะมารองรับซื้อเลยนะคะ
ใช่
เวลาที่ถึงเวลาขายแล้วนะคะ เรามา เรามารีบหาเขียงตอนนั้นบางทีมันไม่ทันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย อยากให้หาร้านนะคะที่ขายอาหารสัตว์นะคะ ที่รับซื้อเป็นตลาดรองรับของเราด้วยเนาะจะได้แบบสบายใจนะคะ
ใช่ครับ
ในการเลี้ยงว่ายังไงเราก็มีที่ขายชัวร์ๆเนาะแล้วก็ให้หาเขียงอื่นๆหลายๆเขียงนะคะรองรับไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เพื่อที่จะได้แบบ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การเลี้ยงสุกรนะคะ การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจทุกอย่างนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะเลี้ยงไปขายให้ใครก่อนนะคะ อืมเพราะว่าถ้าเลี้ยงไปแล้วเราไม่ได้ขายนะคะ
ใช่
เขาถึงเวลาขายของเขาแล้ว คือเขาต้องกินต่อไปตลอดนะคะ
ใช่ครับ
มันก็จะกินทุนของเราไปเรื่อยๆเนาะเลี้ยงมาสี่เดือนนะคะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ขายกินครบครบร้อยโลไม่ได้ขายเลยนะคะ มันก็จะทำให้กำไรมันก็จะหมดไปกับอาหารเนาะต่างๆ
ใช่ ใช่ ครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับถ้าเลี้ยงสิบตัวก็จะกินประมาณวันละหนึ่งกระสอบนะครับนั่นก็สามสิบกิโลนะครับหนึ่งตัวกินสามกิโลนะครับต่อวันยิ่งหมูยิ่งโตนะครับก็ยิ่งจะกินเยอะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าถึงตอนที่ต้องจับแล้วแต่ว่าเรายังหาเขียงไม่ได้นะครับแล้วก็หรือว่าเราติดต่อเขียงไว้แล้วแต่ว่าเขาให้คิวเราไว้เนี่ยไกลมากเลยเราก็ต้องเลี้ยงต่อไปนะครับแล้วพอตอนถึงตอนนี้เขามาจับอะหมูเรามันเกินไซส์ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปแล้วก็
อือฮึ
นะฮะทำให้มันแตกมันนะครับเชือดชำแหละออกมาเขียงก็ได้แต่มันนะครับแล้วเขาเขาก็น่าจะกดราคาเกษตรกรอีกนะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนจะเลี้ยงนะคะ หาเขียงที่จะมารับซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับผมส่วนเรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือ การเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับผมสำหรับสุกรนะฮะ
อืม
ก็คือเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับก็คือหนึ่งเลยเราจะได้หมูที่สุขภาพดีนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับผมโตไวนะครับกินอาหารเข้าไป
ใช่
กินเข้าไปเยอะเราก็ได้น้ำหนักแล้วก็เนื้อแดงกลับคืนมาเยอะเหมือนกันนะครับผมเลี้ยงง่ายสบายมากนะครับแล้วก็ไม่ไม่ป่วยออดแอดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกสายพันธุ์ที่มันมีเนื้อเยอะเนาะมีเนื้อเยอะนะคะ เขียงก็จะชอบนะคะ เพราะว่าเขียงเขาขายเนื้อนะคะเขาก็ได้กำไรใช่ไหมอืมแต่ถ้าเราเลี้ยงแล้วมันหนึ่งเนื้อแดงไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ครับผม ใช่
มันน้อยหรือว่าสายพันธุ์ไม่ดีนะคะ เลี้ยงไม่โตเลยสี่เดือนได้น้ำหนักแปดสิบโลแปดสิบห้าโลเก้าสิบมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ที่เราลงทุนทั้งเงินทั้งแรงทั้งเวลานะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะเอ่อหาแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะในการเอาสายพันธุ์มานะคะ ดูพ่อดูแม่ของเขานะคะ ว่า
ใช่ครับ
มีลักษณะแบบไหนนะคะ หลีกเลี่ยงการที่ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ตามบ้านทั่วๆไปนะคะ ที่เราเราไม่รู้แหล่งที่มาเนาะ
ใช่ใช่ครับผมก็คือเลี้ยงแบบกินอาหารเข้าไปแบบมหาศาลนะครับแต่ว่า
ใช่ อืม ไม่โต
ได้เนื้อแดงแค่นิดเดียวนะฮะเหมือนกินอาหารไปสามกิโลแลกเนื้อได้ประมาณสองสามขีดอย่างนี้ก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็โตช้ามากนะครับผม
ใช่ค่ะ ข้อแรกตลาดปลายทางใช่ไหมคะ ข้อสอง
เลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับผม
เลือกสายพันธุ์เนาะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการ หาความรู้นะคะ พื้นฐานนะคะในการเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการคอกเนาะเพราะว่าหมูนะคะ
ใช่ครับผม
สุกรเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราจะต้องรู้ธรรมชาติของเขาในการเลี้ยงนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาชอบแบบไหนชอบอยู่ยังไงชอบกินยังไงนะคะ
ใช่
เราก็
ใช่
จะเลี้ยงเขา มันจะไม่โตเนาะเพราะว่าการจัดการถือว่าสำคัญมากๆเนาะสายพันธุ์อาหารการจัดการนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ถ้าคุณนะคะมีความรู้ครบทั้งสามอย่างนะคะ รับรองว่าเลี้ยงหมูโต
ใช่ใช่ครับ
แน่ๆเนาะแล้วก็มีตลาดปลายทางรองรับที่ดีนะคะ
ครับผมยกตัวอย่างเช่นแบบว่า
อืมมีเสียงเนาะอืม
คือเลี้ยงหมูเนี่ย ซื้ออาหารให้มันกินนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่ซื้ออาหารให้มันกินนะครับยังไงมันมันกินมันทั้งกินทั้งเล่นแน่นอนนะครับมันจะแลกเนื้อได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับบางทีเราให้มันเยอะเกินมันก็จะเล่นนะครับ นะมันก็จะมีเทคนิคการให้อาหารต่างๆ กระตุ้นการกินนะครับผม นะแล้วก็การอาบน้ำหรือว่า ทำให้หมูมัน หรือว่าการเช็คน้ำประปาท่อน้ำว่ามันร้อนไหมนะครับทำให้หมูเรากินอาหารไม่ดี
ใช่
อ่าน้ำก็สำคัญนะครับถ้าร้อนมันลวกลวกลิ้นหมูมันหมูมันก็จะไม่กิน
ใช่เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเนาะที่
อาหารนะครับ ใช่ใช่
ที่มันต้องอาศัยแบบความรู้ใช่ค่ะในการเลี้ยง
ใช่ครับเลี้ยงหมูต้องต้องต้องละเอียดต้องใส่ใจแล้วก็ต้องหาความรู้ตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ คือคือมันไม่ใช่แค่เราแบบให้อาหารเขาก็จุบแล้วก็เขาโตมันก็ขายเนาะมันมีแบบ
ใช่
รายละเอียดในการเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมหาข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ Facebook เนาะมีกลุ่มต่างๆมากมายนะคะ
ใช่ครับ
ที่ให้ความรู้เหล่านี้นะคะ
ใช่
เพื่อให้การเลี้ยงของเอ่อเกษตรกรทุกท่านนะคะ ได้กำไรเนาะ
ครับผม
อืม แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ เพิ่งเลี้ยงใหม่เลยนะคะ ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ แล้วก็ยังไม่มีตลาดปลายทางนะคะ ในเขตจังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ เราก็ ตลาดปลายทางให้ทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะที่ไม่ได้อยู่ในเขตนี้ก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาได้ตลอดนะคะ
ใช่ครับ
บริษัทเรานะคะก็มีทีมสัตวแพทย์นะคะ สัตวบาลที่คอยให้คำปรึกษานะคะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องเป็นลูกค้าก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะคะติดปัญหาตรงไหนนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้การเลี้ยงสุกรนะคะของเรานะคะ เป็นไปอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ราบรื่นเนาะโอเคค่ะอืมสำหรับทางบริษัทของเรานะคะ
คือโอเคครับ
นอกจากอาหารอาหารหมูเนาะก็มีอาหารไก่อาหารปลาอาหารวัวนะคะ
ครับ
ตลาดปลายทางวัวขุนก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
วัวขุนสี่เดือนเนาะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใช่
มาสายเกษตรกรแล้วนะคะ เลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะคะ
ใช่
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เนาะมียาสัตว์มีอะไรครบทุกอย่างนะคะ
ใช่มีวัคซีนมีอะไรหมดนะครับครบวงจรที่นี่นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พร้อมความรู้ต่างๆนะคะ ที่
ใช่
เราจะเอาไปนำไปใช้นะคะ ในการเลี้ยงของเรานะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพและมีกำไรมากขึ้นนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็สามเรื่องนะคะที่มือใหม่ต้องรู้นะคะหนึ่งคุณต้องหาตลาดปลายทางก่อนนะคะสองคุณจะต้องหาสายพันธุ์ที่ดีนะคะสามก็คือจะต้องมีความรู้พื้นฐานนะคะ ในการเลี้ยงนะคะ สัตว์เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ